Hi guys สวัสดีแฟนเพจปวดหงีบทุกๆท่านนะครับ และตอนนี้ผมก็อยู่ที่แกรนด์แคนยอนรัฐแอริโซนาประเทศสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งแกรนด์แคนยอนนั้นก็เป็นดินแดนแห่งหินผาและหุบเหว ซึ่งมีหน้าผาสูงชันถึง 1,600 เมตร และแน่นอนครับถ้าพูดถึงแกรนด์แคนยอนนั้นก็จะปฏิเสธไม่ได้ว่าต้องพูดถึงแม่น้ำโคโลราโดด้วยนะครับ ซึ่งทำให้เกิดแกรนด์แคนยอนขึ้นมานะครับ ซึ่งแม่น้ำโคโลราโดนี้ก็จะอุดมไปด้วยสัตว์ หลากหลายนานาพันธุ์ชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอีฮั้วเขียดอีฮั้วกบ แมงเงียงอีนิ่วนะครับ รวมถึงปลาซิวปลาสร้อยปลาปกอะไรเยอะแยะ หลายสิ่งหลายอย่าง everything รวมกันหมดเลยนะครับ และสิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นด้านหน้าเห็นไหมครับ ตรงนั้นไม่ใช่สะพานโกลเด้นเกต ของซานฟรานซิสโกนะครับ แต่เป็นขัวที่สร้างขึ้นเพื่อข้ามแม่น้ำโคโลราโดนะครับ ซึ่งถ้าผมอนุมานจากสายตาก็น่าจะเป็นขัวที่ทำมาจากไม้บงหรือว่าไม้สังนะครับ เพราะว่าถ้าใช้ไม้ฮวกทำเนี่ยขัวมันจะผ่อยจะพวกง่ายนะครับ และสิ่งที่อยู่ด้านหน้าท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ที่มุงด้วยสังกะสีจะกูดแหล่ไม่กูดแหล่กูดก็คือการเหมือนใกล้จะล้มนะครับ ไม่ได้แปลว่าดีนะครับ กูดนั่นนะครับ อันนั้นก็เป็นบ้านพักตากอากาศ ซึ่งรองรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวที่แกรนด์แคนยอนแห่งนี้นะครับ ซึ่งก็ถ้าขึ้นไปพัก 4-5 คนก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ไม่เพียนแน่นอน ไม่เพี้ยนก็คือไม่สั่นสะเทือนนะครับ แต่ถ้าขึ้นไปกว่านั้นก็อาจจะลังเล้งได้นะครับ อันนี้ก็คือบ้านพักตากอากาศ ก็เริ่มต้นสตาร์ทที่ 10 เหรียญนะครับสำหรับที่พัก เหรียญนี่ไม่ใช่เหรียญ US นะครับ เป็นเหรียญบาทแต่ถ้าเป็นกลางวันร้อนๆเนี่ยก็จะกลายเป็นบ้านพักตากแดดนะครับ ซึ่งแน่นอนครับวันนี้ผมก็มี mission หรือว่าภารกิจที่จะมาใจกุบนะครับ ใจกุบก็คือมาใจตะข่ายดักปลามุ้งดักปลานะครับ นี่ก็เป็นแอ่งน้ำที่ เหลือหลงเหลือใกล้ฤดูแล้งแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นฤดูออกของ winter นะครับหน้าหนาวใกล้ปลายฤดูหน้าหนาวย่างเข้าสู่ dry season ฤดูแล้งนะครับ เห็นไหมครับเชือกฟางขาวๆที่ผม เอาไว้ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ไม้เส้านี่ก็คือก้องมันขึ้นมาแล้วเรามาลุ้นดูว่าจะได้กุ้งได้ปลาไหมในกุบนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปเอาไม้เส้าก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ไม้เส้าเนี่ยนะครับ ยาวๆเนี่ยนะครับก้องเชือกฟางขึ้นมานะครับ ผมจะทำการก้องกุบขึ้นมานะครับ แล้วเรามาลุ้นกันว่า จะ ได้ปลาได้อะไรไหมนะครับ โอ้โห จะได้หวดไหมเนี่ย ต้องมาลุ้นกันนะครับ หนึ่งผ่านไป อ่ะ กุบที่สอง เฮ้ย อันที่สอง โอ้ ก็น่าจะได้นะครับ เพราะว่าเห็นดิ้นดะดะแล้วนะครับ อ่ะทีนี้ก็มาดูผลงาน ว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ จะได้พอกินไหมวันนี้นะครับ โอ้ก็จะมีเห็นไหมครับ ปลาซิวปลาสร้อยตัวเล็ก นะครับ ก็น่าจะได้อยู่นะครับ สักหนึ่งคาบ ก็จะมีปลาเล็กปลาน้อยนะครับปลาซิวปลาสร้อยแล้วก็มีกุ้งเดี๋ยวผมจะทำการไซส์ก็คือการคัดแยกนะครับ อ่ะและนี่ก็คือผลงานโดยรวมภาพโดยรวมที่ได้มาวันนี้นะครับ ก็จะมีปลาซิวปลาสร้อยแล้วมีกุ้งมีปูนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะเอาไปแอบ หรือว่าเอาไปทำเป็นก้อยปลาซิวเป็นกับแกล้มอะไรได้นะครับและในขณะที่ผมกำลังไซปลาออกจากกุบแล้วก็ไซขี้โคออกจากคุนะครับ ผมก็ได้เหลือบไปเห็นมูลสัตว์นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ผมว่าน่าจะเป็นมูลสัตว์ของช้างหรือไม่งั้นก็เป็นของแรดนะครับเพราะว่าแกรนด์แคนยอนนั้นตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเยลโลสโตนนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะไม่แปลกที่จะมีมูลสัตว์ อันนี้ก็น่าจะเป็นมูลสัตว์ของไม่ช้างก็แรดเนี่ยนะครับ นี่เห็นไหมครับ มองดูก็คล้ายๆกับ ขี้งัวแห้งเหมือนกันนะ อ่ะงั้นแค่นี้ก่อนโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ปิดด้วย ขี้ช้างหรือว่าขี้แรดก็ไม่รู้นะครับก็ ขี้งัวนะมั้งนะ ก็โอเคกลับขอบพระคุณมากนะครับที่กดเข้ามาดู